นะครับ อีกสักครู่นะครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีครับ ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านได้เดินทางมาแล้วนะครับ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระทาน แสดงความเคารพท่านประธานในพิธี ตรงหน้าไอ้เด็ด อุดม ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้านบนเวทีครับ เพื่อประกอบพิธีถวายราชสักการะครับ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระทาน ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้าไอ้เด็ด
นันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเร สุตปันรังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง อาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน จะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจามโนกัมมังปณิเจเตปทา ปทากินังกัตตวานรพันตเท ปทากิเน
อุดม ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้านล่างครับ เพื่อร่วมปฏิญาณตนร่วมกับจิตอาสาครับ จิตอาสาพระทานปฏิญาณตนพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 รายงานให้กับล้นเกล้านะครับของพวกเราในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นะครับ ให้กับพิธีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับที่เราทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ครับ แล้วก็ท่านประธานประพรมน้ำมนต์ให้กับพี่น้องจิตอาสาด้วยแล้วก็จะนะครับมอบนะครับกล้าไม้นะครับจากท่านเจ้าคุณนะครับมอบให้นะครับเพื่อที่จะมอบให้แก่นายอำเภอนะครับทุกอำเภอนะครับ ครับ น้ำมนต์พุทธมนต์ในครั้งนี้เป็นน้ำจากบ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับ มาจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดหนองบัวลำภูของพวกเรานะครับขณะนี้นะครับเราก็ได้พันกล้าไม้นะครับ นะครับเพื่อที่จะมามอบนะครับให้กับท่านนายอำเภอนะครับทั้งหกอำเภอนะครับ นะครับในในโอกาสนี้ขออนุญาตให้ท่านเจ้าคุณท่านได้ประพรมน้ำมนต์ครับให้กับหัวหน้าส่วนราชการของพวกเราและก็แขกผู้มีเกียรติและก็จิตอาสาทุกท่านครับเพื่อเป็นสิริมงคลครับ นะครับเนื่องในวันมหามงคลจริงๆของพวกเราครับคือพิธีนะครับวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบของล้นเกล้าของพวกเราครับ นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ครับพันไม้ในครั้งนี้คือเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของพวกเราครับคือไม้พะยูงนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดของพวกเราท่านได้ไปปลูกในที่กรุงเทพมหานครมาแล้วนะครับนะครับท่านได้ นำไม้มงคลจริงๆครับมาที่จะปลูกให้กับพี่น้องชาวหนองบัวลำภูของพวกเราในวันนี้นะครับ นะครับ นะครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีมอบ นะครับกล้าพันไม้เป็นอำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับขอกราบเรียนเชิญครับ ช่างภาพดูนะครับมุมไหนที่สวยงามนะครับต้องเป็นต้องเป็นมุมที่สวยจริงๆนะครับเพราะว่าช่างภาพในวันนี้จะถวายรายงานให้กับล้นเกล้าครับ ครับ เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ ครับลำดับต่อไปครับก็จะเป็นจากอำเภอนากลางครับ ครับจากอำเภอโนนสังครับโนนสัง ครับต่อด้วยศรีบุญเรืองนะครับ แล้วก็นาวังครับ เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ต้นไม้ประจำจังหวัดเราครับต้นพยุงนะครับนี่คือ สุดยอดเลยต้นไม้และก็สุดอำเภอสุดท้ายครับ อำเภอสุวรรณคูหาครับ ครับอำเภอสุดท้ายครับอำเภอสุวรรณคูหาครับ
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านปลัดจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านอัยการจังหวัดหนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำภู จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดหนองบัวลำภู และจิตอาสาพระราชทานทุกท่าน ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกรอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวาระอันเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนี้ จังหวัดหนองบัวลำภู โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองบัวลำภู จึงเห็นสมควรดำเนินโครงการปลูกต้นไม้ เจ็ดหมื่นสองพัน ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล ให้บุคลากรของรัฐ ภาคีเครือข่าย ภาคเอกชน และประชาชน ได้มีโอกาสร่วมแสดงความจงรักภักดี และถวายพระราชกุศล รวมถึงส่งเสริมประชาสัมพันธ์ ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของทุกภาคส่วน ด้วยการ ในการนี้จังหวัดหนองบัวลำภูราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ได้เชิญชวนให้ภาคส่วนต่างๆ อำเภอทุกอำเภอ ประชาชน จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดหนองบัวลำภู และจิตอาสาพระราชทาน ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำกิจกรรม อันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี การน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และความร่วมมือร่วมใจกันทำความดี เพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน บัดนี้สมควรแก่เวลาแล้ว จึงขอเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้
นี่คือ ต้นไม้ประจำจังหวัดที่จะต้องไปนำไปปลูกในพื้นที่ ใน ในส่วนในแถวนะครับท่านไปรับก้าไม้เลยนะครับนะครับคนละหนึ่งต้นเลยนะครับเพื่อที่จะไปบริเวณที่ปลูกนะครับ เสร็จจากชุดนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับบันทึกภาพกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับท่านจะได้บันทึกภาพนะครับร่วมกับ นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับท่านครับขอเรียนเชิญครับท่านครับ ครับขอเรียนเชิญสิบเมตรครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับที่บริเวณที่พื้นที่ที่เราเตรียมการปลูกไว้ให้แล้วนะครับ ท่านได้ต้นไม้แล้วก็เชิญเลยนะครับนะครับ
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะ
นะครับต้นไม้เป็นต้นไม้วิเศษนะครับในวันนี้นะครับวิเศษยังไงครับเพราะว่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอันที่หนึ่งอันที่สองครับเจ้าคณะจังหวัดครับท่านเจ้าคุณนะครับพระเทพวัชรวิสุทธิ์นะครับท่านเป็นนะครับ
ยกขึ้นแล้วถือ
นะครับ
ยกขึ้นแล้วโชว์ยกขึ้นแล้วโชว์เดี๋ยวท่านถือโชว์ก่อนค่ะ
พระผู้ใหญ่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูเราครับท่านวันนี้ท่านมานะครับ
ยกขึ้นถือโชว์ ยกขึ้นแล้วถือโชว์ค่ะ
ประพรมน้ำมนต์นะครับ และทำให้พวกเราได้มีความสุขที่ได้ปลูกต้นไม้ที่แสนจะสวยงามนะครับในการสร้างบ้านสร้างเมืองของพวกเราเพื่อฉลองเฉลิมฉลองให้กับล้นเกล้าของพวกเราครับคือพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของพวกเราครับเนื่องในมหามงคลอันยิ่งใหญ่ครับ
ไปปลูก หน้าบ้านแท็บเล็ตได้เลยนะคะมีก้าไม้บริการนะคะมีซื้อป้ายชื่อสำนักงานเรียบร้อยนะคะ
ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ นั่นคือวันคล้ายวันพระราชสมภพของล้นเกล้าของพวกเรานะครับ
มีก้าไม้ค่ะอันนี้เป็น
นะครับท่านที่ยังไม่ได้ก็ขอเรียนเชิญนะครับไปหยิบเอาต้นกล้าไม้นะครับคนละต้นละต้นเลยนะครับ
ก้าไม้ ปลูกแล้วนะคะ
เพื่อที่จะไปปลูก
พี่นะใช่ใช่
นะครับเพื่อที่จะไปปลูก
อันนี้ไม่อันนี้เอาไปเป็นสิริมงคลค่ะเผื่อใครต้องการเป็นสิริมงคลนะคะก็สามารถหยิบไปได้เลยค่ะเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะไปปลูกบ้านปลูกไร่ปลูกนาค่ะ แต่ว่าก้าไม้ต้องปลูกปลูกที่บ้านได้นะ
นะครับครับ นะครับทำให้พื้นที่ในจังหวัดหนองบัวลำภูเรานะครับนะครับชุ่มชื้นนะครับและก็อุดมสมบูรณ์นะครับฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลนะครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ
เออลืมว่าสิชุดนี้มันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวบ่ได้
เอาติ บ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลี
บ่อันอันเฮาเฮ็ดจังซี่แหมมันหันไปเอาลืมนะ
ดมยา
ใส่เมื่อมัน
พี่เชฟขึ้นรถนี่
ขึ้นรถได้ยาดมแล้ว แบบธรรมชาติที่สุด
เอารถเขาได้เลย ใจอยู่ครับเอารถเอารถเอารถไปได้เลย
รวบไปเลยหัวหน้าทางนี้จะกินเห็ดอะไรนะเห็ดละโงก
แนวให้แต่ผู้ว่ากับเจ้าคณะจังหวัดปลูกมันรดน้ำให้บ่ใหญ่เด้เนาะ โอ้ใช้ไม้ไผ่ให้เกิดประโยชน์นี่นี่
โทรศัพท์ผมโอเคเด้อ
ไง สุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังนั่นนี่เลิกเป็นโอกาสของเลิกยามเป็นโอกาสของยามอ้าวโตไวๆ ครับ อ้าว มาถ่ายภาพก่อนมา ผู้ว่าปลูก จะยืนเป็นกำลังใจให้ อ้าว นักขัดตังสุมังคลังเดี๋ยวสวดให้สุภปาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิถัง ธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวจีมัง ปทักขิเน อ้าวโตไวๆโตไวๆ ร่มรื่นแผ่กิ่งก้านสาขา
พ่อเฝ้าทำเพื่อเราทุกคนเรื่อยมา ถึงเวลาที เราจะต้องทำหน้าที่ เพื่อให้พ่อของเรา ไม่เหนื่อยไปมากกว่านี้ จะทำดี จะทำเพื่อพ่อ สิ่งที่พ่อฝันแม้ว่ามันไม่ง่ายได้แต่ลูกภูมิใจ ที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อ
ครับหนึ่งสองสาม เราลองดูแทนที่ ไปก้มวัดไอ้นี่ ไปก้มเลยไปก้มเลยเข้า ต้องนั่งไทย ไทยต้องนั่ง ไปไปแค่เรามา